เอ้ยโอเควันนี้อยู่กับเกมอะไรสักอย่างทูอะไรสักอย่างขึ้นเหมือนเดิมแล้วล่ะ
เอา
<laughs>
ไม่กวาดก็เลย
เออวันนี้มาอยู่กับไอ้กันไอ้ก้องหลับอีกแล้วเออ
อีกแล้วเหรอ
ไปเลยดีกว่า
เมื่อวานก็เหมือนอัดแต่ไม่ได้เหมือนไม่ได้ใช้นะเออ
โอ
ต้องมีคำเตือน้ด้วย
ย โอ้
ต้องมีคำเตือนแล้วเอ้ยขึ้นไม่ได้
ใช่เหรอ
เออไปไหนวะ
มึงอยู่ไหนเอามึงอยู่นี่
เฮ้ย นี่ไงออกนอกบ้าน
เออ
แฟนโปรโฟเปียไปแหละ
เฮ้ย อยู่ดีก็สว่าง
ไหนเฮ้ย
<laughs> โอเคขึ้นเยอะเลยมาอยู่ข้างนอก แต่รู้สึกไม่ดีเลย
มัน
เฮ้ย
ไอเซลกูว่าทำไมมันโล่งแปลกๆ
เฮ้ยเอา บาเรียบาเรีย ติดบาเรีย <laughs> ไม่เห็น
เอ้า เอ้าเข้าบ้านตรงข้ามไม่ได้ด้วย
ไม่เห็นสีขวาบนไหมไอ้ขวามืออะมันคือสีอะไรวะ โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เหี้ยทำไมมึง
<laughs> ไอ้ห่าเอ้ย เราต้องไปไหนเนี่ย ไปแล้ว
น่ากลัว มัน
เกมมันอิสระกันไป
คือมัน เออมันโล่งแล้วมันแบบ
<laughs> ปวด เออปกติเกมผีจะอยู่ในบ้านดิ มี cover ไม่มีอะไรเลย มันจะมี barrier แบบเหี้ย <laughs> เดี๋ยวไปนะ
เอ้ากูต้องไปไหนเนี่ย
ทางนี้เหรอ
อย่าบอกนะว่า
โอเค
เหี้ย
เฮ้ย อ้าว
เฮ้ยอะไร
กูเข้ามาข้างในแล้วกันมึงแย่แล้ว มึงเห็นกูไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างในนั้น นี่
เอ้า
ในนี้
เอาไอ้สัตว์แล้วตกใจหมดเลยเหี้ย
<laughs> นี่นี่นี่ดูนี่ดูนี่
อยู่ก็หาย
หายตัว
โอ้ย
ทางไหนต่อ อะไรอ่ะที่นี่เหรอ
ไม่ใช่ดิแล้วขวานู่นไปไหนอะ
ไม่มันเข้าได้
อะไร เหี้ยอะไร
มันเข้าได้มีเสียงเมื่อกี้นิดหน่อย อยู่ดีมันก็เล้า
ไม่แล้วทางนู้นนะ
ไอ้เหี้ยมันวิ่งเออมันวิ่งได้ ทางนู้นไม่ได้เหรอ
เป็นเวลานี้ แล้วก็จะตั้งสติได้ ยืน อยู่พักหนึ่ง
โอ้ขวาร้ายไอ้สัน
โอ้
ขวาหรือซ้าย โอ้โอ้กระตุก
โอ้ยเหี้ย โอ้
<laughs> โอเค
เอาบล็อกเลยไป
บอกเลย เราต้องหาทางออกจากป่านนี้
เออ
เอาเล่นเกมกันเหรอ
<laughs> เอ้าไอ้เหี้ยโอเคออกเกม
ออกเกม <laughs> ใจด้วย
<laughs> พวกกูกำลังอัดกันเลย
นี่ไงต้องอัดตัวเข้ามาเลยวะ <laughs> ต้องอัดตัวแล้วเข้ามาเลยวะ
<laughs> พวกกูเออ
ดีมากกล้อง ให้อภัยแล้วที่มึงมาสาย <chuckles> โอ้ย
โอ้ยมึงบังกู
โอ้ยกล้องแม่งแสบตาชิบหายเลยไอ้เจ๊มึงลองมามองมึงลองมามองใกล้ๆกูดิ
ใช่ใช่ตา
มีออร่า
บอดไอ้เหี้ย ไปต่อไปมึงนำแล้วกล้อง
มองอะไร
อ๋อ
โอ้
เฮ้ยกระตุก
กระตุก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 
ย
นะหน้าที่พวกกูจบแค่นั้นละ
ว้าว beautiful way out of this forest
เออ จบรายการ
เออเจอ
พี่เจ
ไป
ขวาร้ายซ้ายดี
ขวาร้าย
ขวา
ฮะ
สีเหี้ยนะ
โอ้
เขาวงกต
ออกเกมแม่งเลยไม่ไหวแล้วกู
โอ้โห
เฮ้ย
อยู่ไหน
โอ้ยเหี้ยข้างหลัง
เอ้าไอ้เหี้ย
รอดปะ
โอเครอดรอดรอดเชลนะเชล
ไม่รอดไม่รอด ไม่กูเคยเข้ามาในป่าแบบนี้แต่ในเกม Dead Dead อะแต่ว่าเกมนั้นกูมีปืน
เฮ้ย เกมนี้มีนี่ไงเรามีกล้องไง
กูไม่ได้มี
The forest เนี่ย
เนี่ยอยู่ข้างหน้าเราเลย
อันนี้แหละ อุ่นใจขึ้นเยอะไหม
ข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอ้ยโอเค
ไอ้สัตว์กล้องมันหยุดไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งถามกูทางไหนแม่งบล็อกกู
เฮ้ย ถ้ำแล้ว เฮียสุดาก็เปลี่ยน
เฮ้ยมนุษย์ตั้ม ผีหลอก KUY อะไม่ใช่
เฮ้ย
HU
UG
R G ฮะ The ฮะโอ้โหปรับ
ประตูปิดแล้วตอนนี้
ก็จะเจ้า โมโมคาว is nine
บอกว่าซ้ายป่ะ
ตาเหรอ เวช เวนเฮอผู้หญิงแน่เลย ใช่
เออหรือผู้หญิง
เฮอมัมเดด
แม่มตาย
ยังแพ้ด้วย
กูว่าตัวใหญ่ แล้วมันตีตัวให้ใหญ่มากๆ Why this hap ทำไมถึงมีความสุข อิชิกระตุก
ทางไหนเร็วๆดิ
หัวแล้วนะ
นี่ชั้นสองก็ได้พวกเมืองตรงนี้ชั้นสองด้วย
ได้ไปยังสอง
ชั้นสองใช่ไหมได้
ได้เออเอ้า
เฮ้ย เด็กดอก
เฮ้ย ไอ้กัดลูกมึงอ่ะ เฮ้ย
ขยับเหรอ กูมั่นใจ100%มันต้องมองทิ้งไว้
ไอ้กัดหายไปไหนอะ
ไม่รู้
ไม่เป็นไรตรงนั้นแหละน่าจะได้เป็นจุดไม่น่า safe เท่าไหร่อะ เดี๋ยวกูรอให้
ไอ้กัดอยู่ไหนอะ
น่าต้อง
อะไรกล้อง
นั่นแหละ
ได้กล้าบังอาจมากไอ้เหี้ยเจอกู
นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละที่กูเจอ
ไอ้การออกเกมแล้วเหรอ
กู Ultimate FC Ultimate FC เลย
ไอ้ก้องไอ้การออกไปแล้วเฮีย
การคิดกว่าเกินเหนื่อยปะ
โอเค
บังอาจมาก
จิ๊กซอว์เราชี้หายไป
มือ
ฝั่งนี้แหละน่าจะเป็นรายใหญ่
เฮ้ย ไอ้การดึงเราไปแล้ว
ดุ้ง โอ้ยแม่ผมไม่ทันตั้งตัว
ในกล้องยังร้องอ่ะ
โอ้ยกี้แตกเลย
ออกขวา
มึงได้เสียงมันเหรอ เสียงมันเหรอ แล้วกูโดนก่อนอ่ะ เออเดินเพลินๆอ่ะกูออกเลย ฮะ
เออ
ทางไหนต่อขวาไหม
อ่าเข้าห้องมา
ไหนวะมองไม่เห็น
เฮ้ยวิ่งปีศาจของเธอ
อะไรวะกล้องเสียงข้างหลังกูมีอะไร
แป๊บนึง จะคิดเด็กดอกวะ เด็กดอกไม่หายไป เดี๋ยวมาซอมบี้เลย แค่อยู่ก่อนนะเดี๋ยวกูมา
โอเคโอเค
เยอะ
อุ้ยเฮียต้องวิ่งต้องวิ่งต้องวิ่ง
โอ้ตัวเหี้ยเนี่ย เอ้ย โอ้ยแล้ววิ่งสุดกำลัง โอ้
เจ็บตาย
โดนเด็กฆ่า
นี่เสียงสะท้อนแม่งเลย
ไปเอา
เฮียกระตุกกระตุกกระตุกมากกระตุกมาก
เอ้ย กูกลับมาแล้ว ไอ้กล้อง
ไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ยกูกลับมาแล้วอยู่ในไลฟ์กล้องนะ
ไปแล้วไปกันไหม
เอ้า เออตรงนี้น่า save ละ
รับเฮียไม่ต้องมาไอ้สัตว์
โอเคมาอยู่อีกรอบหนึ่งครั้งนี้มีปีกันกลับมาแล้ว
ไหน ไหนพุ่งอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
แต่ไม่ชมเครื่องไม่ชมหน้าแรงคอยกัน
เฮ้ยแม่งว่าความกากไอ้เหี้ย
แล้วกูเคยเห็นมามันใช่
ทางแคบซะด้วย
ทางแคบพอด้วยดี
บล็อกกูด่า
อ่า
บล็อก บล็อกกูด่าแม่
ดูไปก่อนนะดูไปก่อนไหมเอ้ย
เออ
กูก็บอกแล้วโดนผีแม่งเลย
มามานำมานำมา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 นำมา อ้าวได้มาจากข้างหลังแล้วก็อยู่นิ่งแล้วก็
เฮ้ย
<laughs>
ไอ้พวกเฮียนี่แหละ
ไอ้มันกูต้องดูไงว่าอยู่ไหนไอ้เราต้องใจเย็น
เฮ้ยกูได้อาชีพเมนเฟสเดโกด้วยว่ะไปเชิญหน้ากับผี ก็ค่าหนึ่งมื้อยอม40 บาท จานเล็กหนึ่งจาน เดี๋ยวผมเสิร์ฟให้ตรงหน้าพี่เลย
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไอ้กล้องไอ้เหี้ย
ไป
ข้างหน้าพี่ข้างหลังก็มาดิ
ไป ก็หาอยู่
ไอ้กล้องไอ้เหี้ย
ทางไหนวะ
อันหนึ่ง ตรงสินะ
เอากูมาทำอะไรแล้ว
ด่านแรก8ด่าน2บ้านด่าน3คือท่อเหรอ
เอามุกมือ
ไปเล่นไอ้แล้วก็บอท
นี่
เป็นไงจบเกี่ยวแล้วกันเนี่ย
ลงคนแรกเลยที่เอ้า
ดอนรันอย่าวิ่ง
อ๋อกระตุก อย่าบอกน้ำจริงนะ
โอ้โห
โอ้โหย ขึ้นได้ไหม ไอ้ก้อง
ลงไปข้างล่างใช่ไหม
เออ
<laughs>
มึงจะบอกว่าอู้หูแน่
อ้าวอู้หู
โอ้ยเจ็บด้วยเฮีย เย็ดแม่